นิทานชาดกเรื่อง ถาดทองคำ ในเมืองอริฏฐปุระ แคว้นเสริวะ มีตระกูลเศรษฐีเก่าตระกูลหนึ่ง ซึ่งบัดนี้ล่มจมไปแล้ว ในตระกูลนั้น บัดนี้เหลืออยู่เพียงยายกับหลานสาว อาศัยอยู่ในบ้านหลังเก่า และมีของมีค่าอยู่ชิ้นหนึ่ง คือถาดทองคำ ต่อมามีพ่อค้าหาบเร่สองคนจากต่างเมือง เดินทางข้ามแม่น้ำเข้ามาค้าขาย ยายกับหลานนำถาดทองคำใบนั้นมาแลกสินค้า พ่อค้าคนหนึ่งเป็นคนโกง ตีราคาถาดแบบกดราคาต่ำกว่าราคาจริงมากมาย ส่วนพ่อค้าอีกคนหนึ่งเป็นคนซื่อสัตย์ ตีราคาถาดตามความเป็นจริง ชาตินั้น พระพุทธเจ้าของเราเกิดเป็นพ่อค้าซื่อสัตย์ ส่วนพระเทวทัตเกิดเป็นพ่อค้าโกง ทั้งสองไปค้าขายด้วยกัน เมื่อไปถึงเมืองอริฏฐปุระแล้ว พ่อค้าสองคนนั้นก็สำรวจดูถนนหนทาง และทำเลที่ผู้คนปลูกบ้านเรือนอาศัยอยู่ ก็พบว่าในเมืองนี้มีถนนใหญ่อยู่สองสาย ซึ่งตอนแรกแยกกัน แล้วอ้อมไปบรรจบกันทางด้านชานเมือง ผู้คนนิยมปลูกบ้านเรือนอาศัยอยู่ตามสองฟากถนน จึงตกลงกันไปเดินขายของตามถนนคนละสาย สินค้าที่นำไปขายนั้น มีตั้งแต่หม้อหุงข้าว กาน้ำ ของใช้จิปาถะ รวมไปถึงเครื่องประดับเล็กๆน้อยๆ ที่คนในเมืองนั้นพอมีกำลังทรัพย์ สามารถจับจ่ายหรือแลกเปลี่ยนได้ เมื่อตกลงแยกถนนกันแล้ว พ่อค้าสองคนนั้นก็สะพายถุงใบใหญ่ที่ใช้ใส่สินค้า แล้วออกเดินเร่ขาย พร้อมทั้งร้องบอกชื่อสินค้าไปด้วย ถนนสายที่พ่อค้าโกงเดินเร่ไปร้องขายของนั้น เป็นถนนที่ตระกูลเศรษฐีเก่าดังกล่าวมาแล้วตั้งอยู่ ตระกูลนั้นบัดนี้ล่มจมหมดแล้ว ผู้คนต่างแยกย้ายกัน ทรัพย์สมบัติก็หมดสิ้น ในบ้านจึงเหลืออยู่เพียงสองคน คือยายกับหลานสาว สมัยที่ยังรุ่งเรืองอยู่นั้น คนในบ้านนี้จะใช้ของใช้ที่ดีๆ เช่น ถาดทองคำ จานทองคำ แต่เมื่อถึงคราวตกอับ ผู้คนแยกย้ายกันไป ก็พลอยนำของใช้ที่มีค่าเหล่านั้นไปด้วย ตอนนี้ในบ้านจึงเหลือของมีค่าอยู่เพียงสิ่งเดียว คือถาดทองคำ ซึ่งเป็นถาดใบที่มหาเศรษฐีบรรพบุรุษของตระกูลเคยใช้ ถาดทองคำใบนี้วางซ้อนอยู่ภายในภาชนะใบอื่น ไม่มีใครใช้ จึงดูสกปรก ฝุ่นจับดำเขรอะขระ ถึงกระนั้นก็ยังเป็นของใช้สิ่งเดียวที่ยายหลานคู่นี้เห็นว่าพอจะมีค่ามากกว่าของใช้สิ่งใดในบ้าน หม้อจะหม้อ กาน้ำก็มี ของใช้ต่างๆ และเครื่องประดับเล็กๆน้อยๆ ใครสนใจเชิญหาซื้อได้ที่นี่ พ่อค้าโกงร้องขายสินค้าไปตามท้องถนน บ้านไหนเรียกให้หยุดก็จะหยุด วันนั้นมีผู้คนแลกเปลี่ยนสินค้าพอสมควร เขาเร่ร้องขายจนมาถึงประตูบ้านหลานยายคู่ดังกล่าว ยายจ๋า ซื้อเครื่องแต่งตัวให้หนูสักอย่างสิ หลานสาวบอกยาย เมื่อได้ยินเสียงพ่อค้าร้องขายสินค้า หลานรัก ยายพูดขึ้น เรามันจน จะเอาอะไรมาซื้อ ไม่มีเงินซื้อ ก็เอาของในบ้านไปแลกเขาสิ เอาของไปแลกหรือ ยายหัวเราะ บ้านเราก็ไม่เห็นของมีค่าอะไร ที่พอจะเอาไปแลกได้นี่หลาน มีจ้ะยาย หลานสาวขัดขึ้น มีถาดเก่าใบหนึ่ง ไม่มีใครใช้ หลานคิดว่าน่าจะเอาถาดใบนี้ไปแลกได้ ยายเห็นด้วยกับหลานสาว จึงเรียกพ่อค้าให้เข้ามาในบ้าน เมื่อพ่อค้านั่งลงเรียบร้อยแล้ว จึงนำถาดใบดังกล่าวมาให้ดู พร้อมทั้งพูดว่า พ่อคุณ หลานสาวฉันอยากได้ของประดับสักชิ้นหนึ่ง แต่ไม่มีเงินซื้อ จึงจะขอเอาถาดเก่าใบนี้แลก พ่อจะเอาไหม พ่อค้าโกงรับถาดใบนั้นมาพลิกดู ก็รู้ว่ามีค่ามาก จึงลองเอาปลายเข็มขีดที่เนื้อถาดดู ก็เห็นรอยขีดเป็นสีทอง ด้วยความชำนาญ เขาก็รู้ได้ทันทีว่าถาดใบนี้เป็นถาดทองคำ ยายหลานคู่นี้โง่จัง มีถาดทองคำซึ่งมีค่ามากอยู่ด้วยแท้ๆ ยังไม่รู้ค่า เขาคิดพร้อมทั้งเกิดโลภขึ้นมา เราควรจะหลอกเอาถาดใบนี้ โดยไม่ต้องจ่ายเงิน หรือหากจะจ่ายก็จ่ายให้น้อยที่สุด ว่าแล้ว เขาก็เริ่มแผนโกงทันที ถาดเก่าๆอย่างนี้จะมีราคาสักเท่าไหร่กัน เขาพูดเป็นเชิงเปรย ให้เปล่ายังไม่รู้จะเอาหรือเปล่าเลย เขาวางถาดลงอย่างไม่ใยดี พลางรวบถุงสินค้าสะพายบ่า เดินออกจากบ้านยายหลานไป โดยไม่สนใจต่อเสียงวิงวอนของเจ้าของบ้าน ฝ่ายพ่อค้าผู้ซื่อสัตย์ก็ร้องขายของไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงถนนที่สายพ่อค้าโกงเร่ขาย ขณะเดียวกัน พ่อค้าโกงก็เร่ขายต่อไป จนถึงถนนสายที่พ่อค้าผู้ซื่อสัตย์เดินเร่ขาย พ่อค้าทั้งสองแลกเปลี่ยนถนนกัน พ่อค้าผู้ซื่อสัตย์เร่ขายมาถึงบ้านของสองยายหลาน หลานสาวได้ยินเสียงร้องขายสินค้าดังขึ้นอีก ก็อยากได้เครื่องประดับ จึงบอกให้ยายเรียกพ่อค้าเข้าบ้าน ยายจ๋า พ่อค้าคนนี้มาใหม่ เสียงเขานุ่มนวล ดูท่าจะเป็นคนใจดี เขาคงยอมแลกของกับเรานะยาย เอาอีกแล้วหลานยาย ยายขัดขึ้น ถาดที่คิดว่ามีราคายังแลกไม่ได้ แล้วจะเอาอะไรไปแลกเขาอีกล่ะ ยายจ๋า หลานสาวออดอ้อน พ่อค้าคนตะกี้พูดจาไม่ไพเราะเลย เสียงดุแสดงถึงจิตใจของเขาว่าไม่มีเมตตา แต่พ่อค้าคนนี้เสียงเพราะฟังนุ่มนวล ดูท่าจะเป็นคนใจดี เขาคงจะให้ราคาถาดของเราบ้าง ถ้าหลานคิดอย่างนั้น ก็เรียกเขามาสิ หลานสาวทำตามที่ยายอนุญาต เมื่อพ่อค้าคนใหม่เข้ามานั่งอยู่ในบ้านเรียบร้อยแล้ว ยายก็เอาถาดใบเก่านั้นมาให้ดู คุณยาย พ่อค้าผู้ซื่อสัตย์พูดขึ้น หลังจากหยิบถาดมาดู และเห็นรอยขีด ถาดใบนี้เป็นถาดทองคำนะ มีราคาเป็นหมื่นเป็นแสน สินค้าที่นำมาขายนี้ ไม่พอกับราคาถาดใบนี้หรอก พ่อว่าอะไรนะ ยายร้องถามอย่างงุนงง พ่อค้าคนเมื่อตะกี้ เขาบอกว่าถาดใบนี้ไม่มีราคา แต่มาตอนนี้พ่อกลับบอกว่ามันเป็นถาดทองคำ มีราคาเป็นหมื่นเป็นแสน ยายว่า ถาดใบนี้เป็นถาดทองไปได้ ก็เพราะบุญของพ่อ ยายจึงอยากให้พ่อรับไปเถิด พ่อจะเอาอะไร ราคาเท่าไหร่ แลกไปก็ได้ พ่อค้าผู้ซื่อสัตย์ได้เอาเงินทั้งหมดที่มีติดตัวออกมา นับดูได้ห้าร้อยกหาปณะ แล้วเอาสินค้าออกมาตรวจดู ก็ได้ราคาห้าร้อยกหาปณะเช่นกัน เขาเหลือเงินติดตัวไว้แค่แปดกหาปณะ ส่วนที่เหลือสี่ร้อยเก้าสิบสองกหาปณะ กับสินค้าทั้งหมดของเขา มอบให้ยายกับหลานสาว ผู้เป็นเจ้าของถาดทองคำ สองยายหลานรับไว้ด้วยความยินดี และมอบถาดทองคำให้เขาไป พ่อค้าผู้ซื่อสัตย์หยิบถาดทองคำใส่ถุง กล่าวขอบคุณยายหลานแล้วก็ลาจากไป เขามุ่งหน้าไปยังฝั่งแม่น้ำ เขาเอาเงินแปดกหาปณะที่เหลือติดตัว ว่าจ้างคนแจวเรือ ให้แจวเรือพาเขาข้ามฟากไปยังอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อเดินทางกลับบ้าน เนื่องจากขายสินค้าหมดแล้ว ฝ่ายพ่อค้าโกง ทำอุบายออกไปเดินขายสินค้าได้พักหนึ่ง ก็กลับมาที่บ้านยายหลานคู่นั้นอีก เพื่อจะมาเอาถาดทองคำ มาเอาถาดมา เขาแสดงท่าเหมือนไม่เต็มใจจะซื้อ เพื่อเห็นแก่คนแก่และเด็ก ฉันจะเอาของแลกสักอย่างสองอย่าง พ่อคุณ พ่อนี่ช่างแย่มาก ยายตวาดใส่ ช่างหลอกลวงฉันเสียจริง ของมีราคาก็โกหกว่าไม่มีราคา ครั้นแล้ว ยายก็เล่าความจริงให้ฟังทั้งหมด พ่อค้าโกงได้ฟังแล้วเสียใจมาก ถึงขั้นสลบ พอฟื้นขึ้นมาก็คุมสติไม่อยู่ ทิ้งเงินทิ้งสินค้าไว้ที่บ้านยายนั้นเอง ผ้าผ่อนหลุดลุ่ย ถือคันชั่งวิ่งตามพ่อค้าผู้ซื่อสัตย์ไป หมายจะชิงเอาถาดทองคำคืนมา แต่ครั้นมาถึงฝั่งแม่น้ำ คนแจวเรือก็พาพ่อค้าผู้ซื่อสัตย์ห่างออกจากฝั่งไปไกลแล้ว พ่อค้าโกงยืนมองด้วยความโกรธแค้น ยิ่งเรือลอยลำออกไปไกลเท่าใด ก็ยิ่งเจ็บแค้นและเสียดายถาดทองคำมากขึ้นเท่านั้น เมื่อข่มความโกรธ ความเจ็บแค้นและความเสียดายไว้ไม่ไหว ร่างกายเริ่มแปรปรวน เลือดลมเริ่มปั่นป่วน ในที่สุดก็กระอักออกมาเป็นเลือด ก่อนสิ้นใจ พ่อค้าโกงได้ผูกอาฆาตพ่อค้าผู้ซื่อสัตย์ไว้ และขอตามแก้แค้นในทุกชาติ ฝ่ายพ่อค้าผู้ซื่อสัตย์นั้น ครั้นกลับถึงบ้านแล้ว ก็ทำมาหากิน ค้าขายเลี้ยงตนเองและครอบครัวด้วยความซื่อสัตย์ ทั้งยังทำบุญอีกต่อไปจนตลอดชีวิต ชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความซื่อสัตย์เป็นมงคลสำหรับชีวิต ผู้ที่ซื่อสัตย์ย่อมได้สิ่งที่ดี และโอกาสที่ดี ที่จะทำให้ตนเองก้าวหน้าเสมอ